วัยรุ่นกับการพนันดูเหมือนจะเป็นของคู่กัน การเล่นพนันบอลในตัวเมืองยะลา มีตั้งแต่ในกลุ่มเด็กประถมไปจนถึงวัยทำงาน และมีโต๊ะรับแทงพนันบอลเป็นจำนวนมาก
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยของเราเนี่ย มันเป็นตอนนี้ก็เปิดสากลทางด้านการกีฬา ไม่ว่ากีฬาไม่ว่าจะเป็น ยู บี ซี ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมันจะมีทุกหมู่บ้านเลยครับตอนนี้ไม่ใช่ว่าทุกทุกพื้นที่ก็คือทุกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งจะมีอยู่ที่หนึ่งเหมือนหมู่บ้านผมเนี่ย มีอยู่หกหมู่บ้านก็จะมีทุกๆหมู่บ้าน พอทุกหมู่บ้านปุ๊บมันก็จะมีเครือข่ายของมันคือว่าอ่าชุดนี้นะตรงนี้จะมีบอลพอจะมีบอลว่าวันนี้จะมีบอลแข่งกี่โมงแข่งกี่โมงก็มันก็จะเริ่มมีการเสี่ยงทายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วจะเริ่มมีเด็กเดินโพยในหมู่บ้านมีจับไหมครับก็มีมาครับแต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะทำเป็นเครือข่ายไงครับ ถ้าถามว่า เราเราสามารถพูดคุยได้ไหมเครือข่ายคือ ก่อนที่ท่านเจ้าหน้าที่จะมา ทางเราก็ไปแล้ว
นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องการมั่วสุมทางเพศในหมู่คนหนุ่มสาวที่เข้ามาทำงานหรือมาศึกษาในเมือง เมื่อมาใช้ชีวิตนอกบ้านจึงมีอิสระในการอยู่กินกับคนที่ตนพอใจ โดยทางบ้านไม่ได้รับรู้ หรือกระทั่งเปลี่ยนคู่นอน ซึ่งตามหลักศาสนามุสลิมแล้วถือว่าเป็นบาปอย่างร้ายแรง ที่เรียกว่าซีนา หมายถึงการร่วมประเวณีกับคนที่ไม่ใช่สามีภรรยากัน แต่สำหรับคนมุสลิมรุ่นใหม่ที่ออกจากชุมชนมาใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ไม่ให้ความสำคัญกับซีนา แม้จะขัดกับหลักศาสนา แต่กลับมองว่าหลักศาสนาเป็นเพียงคำสอนมากกว่าที่จะนำมาปฏิบัติ
มีรายหนึ่งอยู่ในมุ้ง ขึ้นไปตลบมุ้งเลย เพราะเราเราเพราะเขามีเขามีหลายๆครั้งขึ้นมาพับเขาเห็นชัดเขาก็บอกว่าทนไม่ไหวแล้วชาวบ้านรอบนั้นนะนะขึ้นไปบงก็ออกมาเสร็จแล้วเขายังอ้างคือเงียบแล้วก็อยู่ในเชิงในเชิงว่า ต่อต้าน พอผมเห็นสภาพอย่างนี้เอาละเราปรับตัวเลยบอกว่าเอาคุณผู้ชายนั่งตรงนั้นผู้หญิงนั่งตรงนั้นแล้วพวกเราไปนั่งกินน้ำชาตรงนั้นให้ระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วผมจะเรียกผู้ชายมา เรียกไปทีละคนเลย คุยไปคุยมาคุยไป แล้วก็แล้วก็เรียกผู้หญิงมาคุยไปคุยมาเสร็จแล้วเรียกผู้ชายมาอีกทีแล้วผมรู้ว่าคุณอยู่สถานศึกษานี้ผมเป็น ผมอยู่ในกรรมการสภาตรงนี้เอาเรื่องกับคุณเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าให้สถานศึกษารู้เลย นี่คือประเด็น เดี๋ยวผมจัดการภายในเจ็ดวันผมจะแต่งงานกับคนนี้เอา แล้วปรากฏคู่นี้จะแต่งงานไปเลย ก็แล้วเราไม่ว่าอะไรบอกผมบอก อย่างอื่นสิทธิอะไรก็ตามแม้เขายินยอมไม่ยินยอมก็ตามแต่ความเป็นมุสลิมนี่ เสียหายแล้ววงสังคมและภาพรวมก็เสียหายแล้วซีนานี่อาการหนักของการตอบแทนในปรโลก ก็แต่งงานเลย
เด็กวัยรุ่นที่นี่เป็นเช่นเดียวกับวัยรุ่นทั่วไป ที่นิยมใช้เวลาจมอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทั้งเล่นอินเทอร์เน็ต สนทนาหาเพื่อน เล่นเกมคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีเกมที่ต่อสู้รุนแรง และนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาสังคมของเด็กและเยาวชนภาคใต้ ที่กำลังเผชิญ เช่นเดียวกับเด็กวัยรุ่นในเมืองใหญ่ทั่วไป หลักคำสอนของศาสนาอิสลามที่เคยเป็นเครื่องกำกับการดำเนินชีวิต มาในวันนี้สภาพสังคมที่เป็นอยู่ทำให้หลักคำสอนเหล่านั้นถูกละเว้นจากการปฏิบัติได้